y ี่ o This เลขค t h เ b e นี่คือคิก้ i นี่คื i ไอ้ u ี่ค Hi, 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 ฮไ h นี i คือสาวเลขหนึงวั m มัฟมัฟย้าปากดีไอ a สั r ว์อย่ a ปากดีปากดีไอสัมาตบทีคนแก่กูกระตบจะเป็นเด็กกู ปากดีปากดีไอ้สัตว์มาตบทีเอาสันติไปอุดปากลากแม่งออกไปตบเอาให้แม่งสลกให้เรื่องนี้มันจบทีตบปะดจะได้จบจับตบแบบประกบตบตบจะได้จบกบเรื่องที่ไม่จบใครหลับใครสลบเือดกลบใครจะลบตอนจบใครเป็นศพตายอย่างเขียดหรือว่ากบจับแมงมาตบกดกูตบเช็ดเช็ดตบตลบตะแลงกูตั้งตบตรงหน้าเน็ตเมียมึงกูตบจูบกับพราว่าีโซสวตบตูที่มันขาวๆเอาให้น้องน้ำตาเล็ด ตตีแล้วกูตกเป็นยันเช้าตบไปหัวแม่งราวยาวลงไปยันเท้าตกแมงยันดาวตบตรงที่ลาดเปล่าตกยันลาดยาวตบต่อที่ทำาเท้าตกแมงในยันหมวกตบแมงที่หัวเข็มขัดตกยันรองเท้าตบพวกเด็กที่อ่อนหัดตบพวกที่อ่อนจัดตบพวกที่ปากจัดตกก็เพราะว่ากูไม่รู้จักมึงเลยสัตว์เฮ้ยปากดีไอ้สัตว์อย่าบากดีบากดีบากดีไอ้สัตว์มาตกทีคนแก่กูกระสบจะเป็นเด็กกูกระสบจะผู้หญิงกูกระสบ ปาดดีปาดดีไอ้สักมาตกดีเอาสตินไปอุดปากลากแม่งออกไปตอกเอาให้แม่งสลกให้เรื่องนี้มัน ก็เลยอยากจะจัดเทียบพวกมึงมันยังกระดอกไม่เที่ยวกูแม่งกระดาเกลียยรวมกลุ่มมารุมด่าได้พวกอีแอรมีอีเพียบรลับหลังมันใจก้าพอต่อหน้าแม่งเงียบด่ากูมึงโดนแน่ยิ่งด่าแม่นี่แน่นอนด่าเมียกูตกไปความและกูจะซ้ำมึงตอนนอนพวกมามาในก็ไม่ดีจะพิงอะไรดีก็มือบอลดีลบความจริงนะครับไอสั์มึงไม่ดีอยู่ในละครด่ามากกูก็จัดาดดีกูก็อดไม่มีบันยองให้มึงทำร้ายจนวันตายไอสัส มาเลยพร้อมจัดเตรียรมรอพร้อมศัพท์เอาแบบที่มึงนด้มาไรกูก็จะไล่ให้กับจำและสะดับไม่มีใครยอมไม่ทำฟรีอลองได้กูจัดตอบกับมึงในทันทีเอาแบบสติมึงสตังสั่นในทันทีมึงไม่ยอมกูก็ไม่ยอมไหนมางลองปากดีไอสัตอยาปากดีปากดีไอสัต์มาตอกทีคนแก่กูก็ตกจะเป็นเด็กกูก็ตกจะผู้หญิงกูก็ตกผูก็ตีปากดีไอสัตอยาปากดีปากดีไอสัตรมาตกที พระคุณและคุณก็ตอบมึงด้วยพระเดชตบมังเอาง่ายๆเหมือนกับตัวร้ายที่ตอบพระเอกตอบมึงด้วยรองเท้าเหมือนตอนพี่น้อยไล่ตอบพี่เสกแตกเป็นเสียงเลยไอ้สัตว์ถ้ามึงอยากจะวัดให้ดูที่เกรดเล่าที่อยู่ในขวดเอาออกมาตบกันคนละนิดตบทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ที่เป็นควันเป็นมลพิษตบอะไรก็ได้แต่อย่าตอบเพื่อนแบบวิลสมิทแต่ตอบคนแก่แบบเคร้อยล้านตบหญิงออกขาวแบบอิลสลิกบทแอกทั้งระบบ แหวกทุกขนบทีวีแตกทุกกระจกทำหน้ามึงแหกลุกตลกหากยามึงก็ศบไม่ได้ถามมึงก็หลบหนึ่งสองสามมึงก็จบแล้วนี่คือสารถึงกบดความจริงมันยังห่างกับสิ่งที่คิดว่ามึงจะเป็นย่มันอยู่ที่พื้นกูก็ไม่คิดว่ามึงจะเล่นม,มายังอยู่ในมือพวกมึงไม่ต้องมาแข่งแต่เบ็งไอพวมย่อใหญ่แล้วทำเป็นห้าด้ยตอบให้ดาวพวกแม่งกระเด็นเลยปากดีไอสัตว์อย่า,ยาปากดีปากดีไอสัตว์มาตกดีคน จบตทีจะเอาทติไปอุดอ <ram. S 1> ปากลากแมงออกไปตกเอาให้แมงสลบให้เรื่องดีมันจบทีปา,ปากดีไอ้สั์อย่าปากดีปากดีไอ้สั์มาตบทีคนแก่กูก็ตกจะเป็นเด็กกูก็ตกจะผู้หญิงก,กูก็ตกกูก็ตีปากดีไอ้สั์อย่าปากดีปากดีไอ้สั์มาตบทีจะเอาทติไปอุดปากลากแมงออกไปตบเอาให้แม่งสลบให้เรื่องดีมันจบที